นะครับนกเรียกค่ำคู่ค่ำ มาตามเมื่อวานหมูปลามากกับมาลงครับผม หนุนก็หลายหลายพี่น้องนกตัวนี้ หนุนหลายเรียกค่ำคู่ค่ำพู้นแหละ หนุนอุยปุยเลยแหละ เซตออโต้ครับผม เอาออก ตัวนี้ออก ครับผม เพราะว่ามีนกคู่อ่างอยู่นี่ หาค่ำ คารมนี่มันสีเลยครับ นี่นี่ข้างหลังนี่ เอาตัวนี้ออกก่อน เพราะตัวนี้ก็ที่คุ้มเขาอยู่ เบิ่งส่งนกตัวนี้ อยู่ข้างหลังนี่บ่ไกลครับ ใส่ระหว่างกลางนะ อืมตัวนี้มือเศร้านี่ก็ไปเทียบอยู่บ่ลงจักเทียบไปเทียบทั้งคุณรักรักแรก นี่รักสองครับย้ำมาใส่ เมื่อวานก็ใส่อยู่นี่สองหลักบ่ได้ อืม เรียกข้ามคู่ข้ามพี่น้อง มือกองพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับเจ้าของเป็นผู้เฮ็ดกระดอกกระเดี่ยแต่อายบ่ เอากำลังแอมไว้ เฮ็ดบ่ทันครับผม เฮ็ดให้มันแปลกๆเฮ็ดให้มันบ่งามครับผม อ่าเฮ็ดบ่ให้คนขอซื้ออ่า เพิ่นบ่ได้ใส่ดอก อืมสองข้างคนละคนละแบบเลย เอา <laughs> เฮ็ดไปสำหรับพี่น้อง อ่าเป็นนกเรียกค่ำคู่ค่ำครับผม อ่านี่เมื่อวานห้อยผมใส่ ใส่นี่สองหลักลงตัวหนึ่งเสียงหน่อยบ่ติดซ้ำ วันนี้ก็ได้เอา ออโต้มาครับผม หลักสองครับจัดของดีให้ มานำนกคู่อ่างอยู่นี่สิได้พี่น้องนี่ คู่อ่างหาค่ำ ปีที่แล้วนะครับเนาะ ปีที่แล้วผมได้อยู่เลาะนี่ อ่าง สามตัวครับอ่างตลอดตัวหนึ่งสิบหาค่ำ เก้าค่ำตัวหนึ่งแล้วก็ ประมาณ สิบค่ำตัวหนึ่งครับเสียงไงปีกายเนาะครับเนาะ ปีที่แล้ว ปีที่แล้วหันก็ได้ได้ยินตัวนี้ละ ตัวผมมานำอยู่เดี๋ยวนี้ละ ได้ยินอ่าแกเหียกห้างเนาะครับเอิ้นนกแม่เขาห้าง ปีที่แล้วได้ยินอยู่สี่ค่ำครับ แล้วแกก็เศร้าเศร้าเฮ็ดนะครับ แต่ว่าเหียกไปคู่คู่คู่ไปหั่นละพี่น้อง คู่ไปสี่ค่ำแล้วก็เศร้าเฮ็ด แต่ว่าปีนี้มาเบิ่งมีหาค่ำ แบบว่าคู่ใส่นกนี่นะครับหาค่ำเลย เป็นเสียงกลางแต่ว่า เป็นนกคารมดีดีพี่น้องนกตัวนี้ ผมต่ออยู่หั่น อ่าใต้ต้นไม้ใหญ่หั่น หลักแรกเพิ่นจับอยู่นี่เพิ่นเฮ็ดโอ้ ใส่ได้เลยครับ หนา ถือว่าหนาครับคารมตัวนี้ นี่หม่องเพิ่นอยู่พี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นถ้าเป็นไปได้เอานกกิ่งมาเนาะครับเนาะ ปักขึ้นทั้งกิ่งเลย เนี่ยแถวอยู่ข้านี่ เราต้องเข้าทางนั้นครับย่างมานี่ แล้วใส่หนีบ่มาเพราะว่า ดันกันกับนกตัวนี้แหละครับ ตัวที่ได้นี่เนาะครับเนาะก็เลยเป็น ระหว่างขอต่อก็เลยบ่กล้าผ่านมาขามมาหากัน มาด่านกันอยู่นี่อ่า ตัวเสียงใหญ่สองกุกอยู่หันกระดานครับ มาอยู่แต่ว่าบ่ลง สองกุก เป็นนกโป่งฟ้าครับเรียกใส่กุกนำ อ่าสองกุก ยามคู่เสียงใหญ่ แต่ว่ายาม ขันโยนเป็นเสียงกลางๆลงมาหน่อย ยามเหียกเป็นนกเสียงใหญ่ นี่พี่น้องเพิ่นอยู่นี่ละนกเด้อ หรือสิไปลองเบิ่ง นี่ตัวนี้ละนกคู่อ่าง ฮะ เขาเรียกครับนี่ มันคือย่างไก่นกแต่ละพี่น้อง นี่นี่ นี่เป็นนกเสียงกลางตัวนี้ แต่ว่าเขายัน เขามาหาออกออกแล้วนกตัวนี้เงียบไปก็สิไข่บัดนี้ บ่มีนกมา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 ด่านกันดอก เขาคงสิย้านตัวนี้เขาบ่กล้าขามาเลย นี่ต่อต่ออยู่นี่ โอ้นกพี่น้อง ตีตาเต็มเลยนกแต่ว่า เป็นถ้ำครับผม เป็นที่ถ้ำทำเลก็บ่เหมาะปานใดใครแด่เขาเจ้ามาดัน ป่าจักหน่อยนี่มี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 สถานที่แด่ เนี่ยพี่น้องอยู่ภูมินี่ล่ะนกเนาะสิยัดมาใส่หั่น เนาะ ยัดมาจักเบิดหนึ่ง เอา เนาะพี่น้องเนาะปะเทียฟุก ได้ของดีอีก <laughs> ผู้อ่างหาค่ำ เอาครับผม เดี๋ยวขออนุญาต เก็บนก ไปใส่นี่จักบาทกันพี่น้องเอาสวัสดีครับ